บันทึกขจ05อย่างไรให้ถูกต้อง สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการฟังปุ๊บรู้ปั๊บกับคลังลำพูน ขั้นตอนการบันทึกรายการชำระเงินในระบบ New GFMIS Thai หรือขจ05การบันทึกรายการขจ05จะเกิดขึ้นในกรณีที่หน่วยงานของรัฐ บันทึกรายการจ่ายชำระเงิน เช่น บันทึกรายการลูกหนี้เงินยืมราชการ เงินฝากคลัง เจ้าหนี้ต่างๆ ใบสำคัญค้างจ่าย สวัสดิการค่าเช่าบ้าน ค่ารักษาพยาบาล ค่าศึกษาบุตร ค่าใช้จ่ายเดินทางไปราชการ ค่าตอบแทนการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ เงินอุดหนุนทั่วไป เป็นต้น ซึ่งบันทึกผ่านรายการคบ02 และคบ03 โดยจ่ายเงินเข้าบัญชีของหน่วยงานของรัฐ และนำไปจ่ายชำระให้แก่ผู้มีสิทธิรับเงินต่อไป จะบันทึกขั้นตอนรายการขจ05 โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้
ขั้นตอนที่ 1 เลือกระบบบันทึกข้อมูลหน่วยงานภาครัฐ ขั้นตอนที่ 2 เลือกระบบเบิกจ่าย ขั้นตอนที่ 3 เลือกขจ05 บันทึกรายการจ่ายชำระเงิน กรณีที่ 1 บันทึกรายการจ่ายชำระเงินทั้งจำนวน ขั้นตอนที่ 4 วันที่เอกสาร วันที่ผ่านรายการ ให้ระบุวันที่จ่ายเงินให้ผู้มีสิทธิ์ ขั้นตอนที่ 5 เลือกปีงบประมาณ และเลขที่เอกสารขอเบิกเงิน ขั้นตอนที่ 6 กดปุ่มแสดง ระบบจะแสดงเอกสาร รายการขอเบิกเงิน ให้ตรวจสอบเอกสารให้ถูกต้อง ขั้นตอนที่ 7 เลขที่เอกสารตั้งเบิกจ่ายเงินครั้งก่อน ให้ระบุเลขที่เอกสารขอเบิก เลขที่เอกสารเหมือนขั้นตอนที่ 5 และระบบจะแสดงจำนวนเงินตามเอกสารที่ขอเบิก ขั้นตอนที่ 8 ระบุจำนวนเงินตามที่มีการจ่ายให้ผู้มีสิทธิ์ ขั้นตอนที่ 9 เลือกชื่อบัญชี เช่น จ่ายจากบัญชีเงินในธนาคาร ในงบประมาณ และอธิบายรายการในขั้นตอนที่ 10 หากถูกต้องให้กดปุ่มจำลองการบันทึกในขั้นตอนที่ 11 กดบันทึกข้อมูลในขั้นตอนที่ 12 และกดแสดงข้อมูลในขั้นตอนที่ 13 จะได้เอกสารขจ05 กรณีที่ 2 บันทึกรายการจ่ายชำระเงิน 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 ในขั้นตอนที่ 4 วันที่เอกสารและวันที่ผ่านรายการ ให้ระบุวันที่จ่ายเงินให้แก่ผู้มีสิทธิ์ ในขั้นตอนที่ 5 เลือกปีงบประมาณ และเลขที่เอกสารขอเบิกเงิน ขั้นตอนที่ 6 กดปุ่มแสดง ระบบจะแสดงเอกสาร รายการขอเบิกเงิน ให้ตรวจสอบเอกสารให้ถูกต้อง ในขั้นตอนที่ 7 เลขที่เอกสารตั้งเบิก จ่ายเงินครั้งก่อน ให้ระบุเลขที่เอกสารขอเบิก เลขเดียวกันกับขั้นตอนที่ 5 และระบบจะแสดงจำนวนเงินตามเอกสารที่ขอเบิก ขั้นตอนที่ 8 ระบุจำนวนเงินตามที่มีการจ่ายให้ผู้มีสิทธิ์ ขั้นตอนที่ 9 เลือกชื่อบัญชี เช่น จ่ายจากบัญชีเงินในธนาคารในงบประมาณ และอธิบายรายการในขั้นตอนที่ 10 หากถูกต้องให้กดปุ่มจำลองบันทึกในขั้นตอนที่ 11 กดปุ่มบันทึกข้อมูลในขั้นตอนที่ 12 และกดแสดงข้อมูลในขั้นตอนที่ 13 จะได้เอกสารขจ05 ครั้งที่ 2 ในขั้นตอนที่ 4 วันที่เอกสารและวันที่ผ่านรายการ ให้ระบุวันที่จ่ายเงินให้ผู้มีสิทธิ์ ในขั้นตอนที่ 5 เลือกปีงบประมาณ และเลขที่เอกสารขอเบิกเงิน ขั้นตอนที่ 6 กดปุ่มแสดง ระบบจะแสดงเอกสาร รายการขอเบิกเงิน ให้ตรวจสอบเอกสารให้ถูกต้อง ในขั้นตอนที่ 7 เลขที่เอกสารตั้งเบิก การจ่ายเงินครั้งก่อน ให้ระบุเลขที่เอกสารขอจอของครั้งที่ 1 และระบบจะแสดงจำนวนเงินคงเหลือ ในขั้นตอนที่ 8 ระบุจำนวนเงินตามที่มีการจ่ายให้ผู้มีสิทธิ์เท่ากับจำนวนเงินที่มีการจ่ายตามตัวอย่าง ขั้นตอนที่ 9 เลือกชื่อบัญชี เช่น จ่ายจากบัญชีเงินในธนาคารในงบประมาณ และอธิบายรายการในขั้นตอนที่ 10 หากถูกต้องให้กดปุ่มจำลองการบันทึกในขั้นตอนที่ 11 และกดปุ่มบันทึกในขั้นตอนที่ 12 และกดแสดงข้อมูลในขั้นตอนที่ 13 จะได้เอกสารขอจ05 ของครั้งที่ 2 ตามตัวอย่าง กรณีที่ 3 บันทึกรายการจ่ายชำระเงินภายหลังปิดงวดบัญชี ในขั้นตอนที่ 4 วันที่เอกสารให้ระบุวันที่จ่ายเงินให้แก่ผู้มีสิทธิ์สำหรับวันที่ผ่านรายการให้ระบุวันที่เปิดงวดบัญชี ในขั้นตอนที่ 5 เลือกปีงบประมาณ และเลขที่เอกสารขอเบิกเงิน ในขั้นตอนที่ 6 กดปุ่มแสดงระบบจะแสดงเอกสาร รายการขอเบิก ให้ตรวจสอบเอกสารให้ถูกต้อง ขั้นตอนที่ 7 เลขที่เอกสารตั้งเบิก จ่ายเงินครั้งก่อน ให้ระบุเลขที่เอกสารขอเบิก เลขเดียวกับขั้นตอนที่ 5 และระบบจะแสดงจำนวนเงินตามเอกสารที่ขอเบิก ขั้นตอนที่ 8 ระบุจำนวนเงินตามที่มีการจ่ายให้ผู้มีสิทธิ์ ขั้นตอนที่ 9 เลือกบัญชี เช่น จ่ายจากบัญชีเงินในธนาคารในงบประมาณ และอธิบายรายการในขั้นตอนที่ 10 หากถูกต้องให้กดปุ่มบันทึกจำลองในขั้นตอนที่ 11 และกดปุ่มบันทึกข้อมูลในขั้นตอนที่ 12 และกดแสดงข้อมูลในขั้นตอนที่ 13 จะได้เอกสารขอจ05 ดังตัวอย่าง
หากหน่วยงานมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดลำพูน แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP ถัดไป สวัสดีครับ